สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำระบบ Training ระบบ Training เป็นการฝึกอบรมทั้งภายในองค์กร และก็ภายนอกองค์กร สามารถสร้างหลักสูตรการฝึกอบรมได้หลากหลายรูปแบบ สามารถดูค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมได้ สามารถเรียกดูประวัติการฝึกอบรมของพนักงานได้ และที่สำคัญสามารถประเมินผลการฝึกอบรม ทั้งตัวผู้อบรมเอง สถานที่ วิทยากร รวมทั้งหลักสูตรในการฝึกอบรมค่ะ หน้าจอนี้นะคะก็เป็น flowchart การทำงานของระบบ Training ค่ะ เรามาดูการทำงานของ flowchart กันนะคะ User นะคะก่อนอื่นจะต้องมีการกำหนดหลักสูตรก่อนนะคะ ก่อนที่จะขออนุมัติอบรมภายนอก แล้วก็อบรมภายในค่ะ การอบรมภายนอกนะคะ ก็จะมีในส่วนของบันทึกผลอบรม และในกรณีที่มีค่าใช้จ่ายนะคะ จะต้องมาขออนุมัติเบิกงบอบรม แล้วก็บันทึกค่าใช้จ่ายจริงค่ะสำหรับอบรมภายในนะคะ จะมีในเรื่องของการจองห้องอบรม การลงทะเบียนของผู้เข้าอบรมนะคะ แล้วก็สามารถถอนลงทะเบียนได้ บันทึกการอบรมนะคะ และสามารถประเมินผลการอบรมได้นะคะ ถือว่าเป็นจุดสำคัญของระบบ Training นะคะ ที่สามารถประเมินผลการอบรม ทั้งตัววิทยากรเอง หัวข้ออบรม สถานที่อบรมวิทยากรนะคะ และสุดท้ายสามารถบันทึกรับรายงานผลการอบรมได้ค่ะ เรามาดูแต่ละหัวข้อนะคะ จุดสำคัญที่ใช้ในระบบ Training นะคะ เราไปดูในเรื่องของการกำหนดหลักสูตรกันค่ะ การกำหนดหลักสูตรนะคะ User สามารถกำหนดหลักสูตรได้ไม่จำกัดนะคะ เราไปดูตัวอย่างการกำหนดหลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานค่ะ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอในการบันทึกกำหนดหลักสูตรนะคะ ในส่วนของ General ก็จะมีในเรื่องของรหัสหลักสูตร ชื่อหลักสูตร หมวดหลักสูตรนะคะ ลักษณะหลักสูตรจะมีแบบต่อเนื่องและก็ไม่ต่อเนื่องนะคะ ประเภทการฝึกอบรมค่ะ ก็จะมีฝึกเตรียมเข้าทำงาน ฝึกยกระดับฝีมือแรงงาน ฝึกเปลี่ยนสายอาชีพ หรือว่า on the job training ค่ะ ในส่วนของระยะเวลานะคะ สามารถกำหนดได้นะคะ เป็นปี เป็นเดือน เป็นชั่วโมง นาทีนะคะสำหรับหลักสูตรสามารถนำส่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้นะคะ ต่อไปนะคะ หัวข้ออบรม หลักสูตรจะต้องมีการผูกหัวข้ออบรมนะคะ ว่าในแต่ละหัวข้อมีชั่วโมงการอบรมกี่นาที กี่ชั่วโมงนะคะ ในกรณีที่หลักสูตรเป็นหลักสูตรต่อเนื่องนะคะ จะต้องมีหลักสูตรที่ควรอบรมก่อน หลักสูตรที่อบรมต่อไปค่ะ ถัดไปจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะคะ วัตถุประสงค์ เนื้อหาหรือว่าคุณสมบัติของผู้เข้าอบรมนะคะ สามารถนำบันทึกคำอธิบายได้ไม่จำกัดค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการกำหนดหลักสูตรนะคะ ต่อไปเราไปดูการบันทึกขออนุมัติอบรมภายในกันนะคะ และนี่ก็จะเป็นบันทึกขออนุมัติอบรมภายในนะคะ ในส่วนของ General ก็จะมีในเรื่องของเลขที่เอกสาร วันที่เอกสารนะคะ หลักสูตรนะคะที่เราได้มีการกำหนดไปนะคะ ชื่ออบรมนะคะ วันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดในการอบรมค่ะ วันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดในการลงทะเบียน หรือว่าถอนทะเบียนนะคะ หน่วยงานนะคะที่ได้มีการจัดการอบรมค่ะ ประเภทการอบรมภายในหรือว่าภายนอกนะคะ กลุ่มผู้อบรมเป็นบุคคลทั่วไป หรือว่าเป็นพนักงานในบริษัทนะคะ การจัดอบรมแบบปกติ หรือว่าแบบเร่งด่วนนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมใส่ผู้บันทึกขออนุมัติอบรมภายในด้วยนะคะ และกรณีการมีประเมินผลอบรมนะคะ ต้องการรับผลการอบรมหรือไม่ และสามารถจำกัดจำนวนบุคคลที่จะเข้าอบรมนะคะ ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าบุคคลภายนอกสามารถใส่จำนวนได้นะคะ แท็บต่อไปจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการประเมินค่ะ สามารถประเมินวิทยากร ประเมินหัวข้ออบรม ประเมินสถานที่ ประเมินผู้เข้าอบรมได้นะคะ หรือว่าจะต้องการประเมินในส่วนอื่นๆ ก็สามารถเพิ่มเติมได้เหมือนกันค่ะ แท็บต่อไปจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะคะ คุณสมบัติผู้เข้าอบรม วิธีการสมัคร ข้อจำกัดผลที่ได้รับสามารถเพิ่มเติมได้ไม่จำกัดค่ะ ในส่วนของสถานที่นะคะต้องมาผูกไว้ด้วยนะคะ ตารางการอบรมค่ะ วิทยากรเป็นใคร ห้องอบรมนะคะ ผู้จัดอบรมนะคะเป็นใครนะคะ และค่าใช้จ่ายในการอบรม ค่าใช้จ่ายสำหรับผู้จัดอบรมเอง หรือว่าค่าใช้จ่ายของผู้เข้าอบรม การจ่ายค่าลงทะเบียนนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบันทึกขออบรมภายในค่ะ ต่อไปเราไปดูหัวข้ออื่นกันนะคะ หัวข้อสำคัญที่จะพาไปดูอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ ก็จะเป็นในหัวข้อประเมินผลการอบรมค่ะ และนี่จะเป็นตัวอย่างการประเมินผลการอบรมนะคะ ในส่วนของหน้า General ก็จะมีเลขที่เอกสาร วันที่เอกสาร วันที่เอกสารที่ทำการอบรมนะคะ หลักสูตรที่ทำการอบรม วันที่เริ่มต้นและสิ้นสุดในการอบรมนะคะ ผู้ประเมินเป็นใครนะคะ ชนิดการประเมินนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 แบบก็คือก่อนการอบรม ระหว่างการอบรมนะคะ หรือว่าจะเป็นหลังการอบรมค่ะ เราไปดูการประเมินผู้เข้าร่วมอบรมกันค่ะสำหรับการประเมินผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ เราจะคลิกที่ช่องประเมินนะคะ จะเห็นว่ารายละเอียดการประเมินนะคะ เราจะมีการประเมินอยู่ 3 แบบนะคะ ก็คือแบบระดับ แบบคะแนนนะคะ แล้วก็แบบร้อยละนะคะ เราไปประเมินแบบระดับกันนะคะ ในส่วนของแบบระดับก็จะมีหัวข้อการประเมินนะคะ ระดับผ่านตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ผลการประเมินนะคะ ผ่านตั้งแต่ปานกลางนะคะ แล้วก็คลิก เมื่อทำการเลือกผลการประเมินนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายเช็คถูกตรงช่องผ่านนะคะ เราไปดูการประเมินแบบคะแนนค่ะ ก็จะมีหัวข้อการประเมิน คะแนนเต็มนะคะ คะแนนที่ผ่านนะคะ เราไปทำการประเมินกันค่ะ สำหรับการประเมินร้อยละนะคะ ก็จะมีหัวข้อการประเมิน เปอร์เซ็นต์ที่คาดหวังนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ผ่านนะคะ เราไปทำการประเมินกันค่ะ จะเห็นว่าเมื่อทำการประเมินนะคะ ด้านล่างสุดจะเป็นการรวมคะแนนนะคะ ว่าจะผ่านหรือว่าไม่ผ่าน หากผ่านนะคะ จะมีเครื่องหมายเช็คถูกตรงช่องผ่านนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ขึ้นเครื่องหมายเช็คถูกตรงช่องผ่านค่ะ และผลการรวมคะแนนก็จะขึ้นว่าไม่ผ่านนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างในการประเมินผลการอบรมค่ะ เมื่อประเมินเสร็จนะคะ ให้กดโอเคนะคะ ผลการประเมินก็จะขึ้นอยู่ด้านขวามือนะคะ ในช่องการประเมินค่ะสำหรับการประเมินวิทยากร หรือว่าการประเมินหัวข้ออบรม ประเมินสถานที่นะคะ ก็จะมีแบบการประเมินเหมือนกันทั้ง 3 แบบก็คือ แบบระดับ แบบคะแนน แล้วก็แบบร้อยละค่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างในการประเมินผลการอบรมค่ะ นอกจากนี้นะคะ User สามารถบันทึกแผนการอบรมประจำปี ซึ่งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของระบบนะคะ หรือว่าจะเรียกดูรายงานของระบบ Training นะคะ ซึ่งระบบเราได้มีการตั้งค่าไว้ในส่วนของรายงานไว้ให้หลายรายงานนะคะ ที่สามารถเรียกดูได้ รวมถึงรายงานราชการในการส่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ สท1 สท2 ฝย ฝก นะคะ รวมถึงฟอร์มใบลงทะเบียนผู้อบรมนะคะ หรือว่ารายชื่อผู้ลงทะเบียนการอบรมค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การทำงานของระบบ Training ค่ะ จะเห็นว่าระบบ Training ช่วยให้ฝ่ายอบรมสามารถทำงานได้ง่าย เป็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มหลักสูตร จนกระทั่งปิดหลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ